มาถึงเรื่องเบาๆแต่ว่า ก็เป็นเรื่องหนักของคนไทย เจ้าอังกฤษ ค้ากัญชา <laughs> เราได้ รับทราบข่าวสารว่าจะมีออกกฎหมายให้กัญชาเป็นสินค้าถูกต้องวันนี้ในต่างประเทศเขาเดินหน้าไปแล้ว ใครบอกว่าประเทศไทยปลูกกัญชาได้เหมาะสมผมมาดูแล้วในแคลิฟอร์เนียในอีกหลายๆรัฐ ในสหรัฐอเมริกาแม้อากาศจะหนาว ความขยันขันแข็งของผู้คนที่นี่เขาก็ปลูกกัน แม้แต่ไม่น่าคิดว่า อยู่ๆเจ้าอังกฤษจะมาทำเรื่องนี้ได้นะครับ ก่อนจะถึงเจ้าอังกฤษ เก็บรายละเอียดก่อนก็แล้วกันว่า แล้วเจ้าไทยทำอะไร เอ๊ะ เจ้าอังกฤษ ทำเครื่องดื่มกัญชาไม่เสียชื่อเหรอ วันนี้เนี่ยครับ การที่เขาปรับตัว เป็นกษัตริย์ในระบบประชาธิปไตย วิพากษ์วิจารณ์ได้ ทำให้ ชีวิตของเจ้าในอังกฤษคล่องตัวขึ้น แน่นอนครับผลประโยชน์ที่เจ้าได้ได้จากภาษีของคนอังกฤษเหมือนกัน แต่ไม่ได้มากเท่ากับเจ้าไทยได้ จากรัฐบาลเผด็จการประยุทธ์ เพราะว่ามีสภาควบคุม เรื่องงบประมาณ แต่ถามว่าเขาให้พอใช้ไหมพอใช้ครับ แต่แน่นอนฮะ แต่ละคนก็อยากจะได้อะไรมากๆอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าการที่เจ้า อยู่ใต้อำนาจของสภา ใต้อำนาจของประชาชนเนี่ยทำให้เกิดการปรับตัวได้ในจุดที่เหมาะสม อาจจะล่วงล้ำก้ำเกินกันบ้างนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปไล่จับประชาชนอังกฤษ ที่วิจารณ์ ดังนั้น เจ้าอังกฤษที่เขาทำกัญชานี้ ว่ากันจริงๆแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เราเคยเห็นเจ้าอังกฤษเขาขาย เหล้านะครับผมเคยนำเรื่อง วังอังกฤษค้าเหล้ามาให้ท่านดูแล้วนะครับคงจำได้นะครับ คงจำคลิปนี้ได้นะครับ ราชินีอังกฤษทำเหล้าขายครับ จำได้นะ ควีนอลิซาเบธ ทำเหล้ายีน ท่านชอบกินเหล้ายีนยีนนี่แหมมันเป็นเหล้าที่หอม แล้วท่านก็โฆษณาว่าเป็นผลผลิตที่เก็บ อะไรอะ เก็บ สมุนไพร จากใน สวนพระราชวังบักกิงแฮม เดี๋ยวแอดมินถ้ามีขวดเหล้ายีนโชว์หน่อยนะครับ บังเอิญแม่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนซะแล้วหาไม่เจอขวดเหล้ายีน ผมออกอากาศเรื่องนี้ไปนะครับ เมื่อ กลางปีที่แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นคลิปวันที่ 20 กรกฎาคมปีที่ผ่านมานะครับ 2563 วันนี้ วังอังกฤษ ขยับไปอีกครับ เมื่อขยับไปถึง การค้าที่ มันใกล้ชิดกับสิ่งที่เรียกว่ายาเสพติดในอดีต แต่วันนี้เปลี่ยน รูปการจิตสำนึกแล้ว ถามว่า ความรู้สึกว่ากัญชาเป็นยาเสพติดยังมีอยู่ในสมองมนุษย์ไหมมีครับ ดังนั้นถ้าวังอังกฤษเขามาขายนี่ มันก็ส่งผลสะเทือนมาก ในรูปการว่า เปลี่ยนแล้วนะเรื่องกัญชาและฉันวังอังกฤษเขาทำขายเอง แล้ววังไทยไม่ทำขายเหรอครับ อาจจะไม่ทำแต่เราก็มีโครงการอังกฤษกับไทยนี่ถอดแบบเข้าไปนะครับ ดังนั้นกิจการ สินค้าดอยคำสินค้าโครงการพระราชดำริในไทยนี่ เต็มไปเลยก็ถอดแบบไปจากอังกฤษแต่ขอโทษนะของไทยนี่ใช้งบประมาณแผ่นดินไปจัดนะ ของอังกฤษนี่ใช้งบของเขาเอง ถามว่าได้กำไรมาเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายในวังมากมายไหมคงไม่มากหรอกครับแต่ก็คงจะมีส่วนหนึ่ง นะคงมีส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ได้คือภาพลักษณ์ว่าเป็นผู้นำทางความคิด เคลื่อนไปกับประชาชนในตามระบบกฎหมาย ไทยจะทำ เครื่องดื่มกัญชาหรือเปล่าในอนาคตผมไม่รู้ แต่การที่เราใช้ระบบปกปิดห้ามพูดถึงเรื่องวัง ไม่ว่ากรณีใดๆเลยเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องวัคซีนก็เจอ112ผมก็ เลยนึกถึงคดีนี้ เมื่อเหตุการณ์เมื่อ7 ปีก่อน รัฐประหารเมื่อพฤษภาคม57ประมาณเดือนสิงหา ก็เจอสินค้า จากวังครับดอยคำยัดไส้เฮโรอีนส่งไปที่ไต้หวันครับ แต่แปลกนะครับ ไม่มีข่าวในประเทศไทยลงและไม่มีการติดตามเลยเงียบเฉยๆ ผมจำเรื่องนี้แม่นเพราะว่าขณะที่มีการรัฐประหารไม่ สัก 2-3 เดือนนั่นแหละครับ ผมก็เพิ่ง ออกลี้ภัยใหม่ๆเห็นข่าวนี้ตกกระจาย เลือดผู้แทนก็ขึ้นก็ทำจดหมายเสนอเข้าไปส่งเข้าไปถึงรัฐบาลคสช.บอกเฮ้ย เรื่องนี้วังเสียหายนะ ควรในขณะที่คุณมีอำนาจเต็มที่เพิ่งยึดอำนาจมาได้ 2-3 เดือนนี่ใช้อำนาจคสช.สภาคสช.แบบนี้พม่าเป็นขนาดนี้ ดำเนินการปกป้องสถาบันกษัตริย์เสีย เพราะอะไรครับเพราะมันเกิดข่าวลือว่าคนในวังเป็นคนค้ายาครับ เรื่องนี้มีมานานแล้วนะว่าคนในวังค้ายา แต่ว่าพูดไม่ได้ในประเทศไทย ดังนั้นไอ้การที่คนหนึ่งเคยเป็นราชองครักษ์ แล้วดันไปติดคุกอยู่ที่ออสเตรเลีย เรื่องยาเสพติดขนเฮโรอีนเข้าไป แล้ววันนี้มันบอกว่าเป็นแป้งมันอยู่ในสภาเจ้าธรรมนัสนี่คนมันก็เริ่ม ต่อจิ๊กซอว์เรื่อยๆดังนั้น วันที่ยังไม่มีจิ๊กซอว์ของไอ้ธรรมนัสเนี่ยครับ ผมก็หวังว่า ถ้ารัฐบาลประยุทธ์ในเวลานั้นซึ่งยึดอำนาจใหม่ๆจริงใจต่อการปราบปรามยาเสพติดจริง ต้องปราบเรื่องนี้สืบได้ครับองค์กรทุกอย่างขึ้นกับประยุทธ์หมดแต่ปรากฏว่า จับใครไม่ได้ครับ ส่งไปจากประเทศไทยโดยสายการบินไทยหลักฐานมี TG เที่ยวบินที่เท่าไหร่มีหมด แต่จับใครไม่ได้ไม่รู้ว่าไม่จับใครไม่ได้หรือว่ามึงไม่อยากจะจับไอ้ยุทธ หรือว่ามันมีกลิ่น ปรากฏว่าข่าวทางออนไลน์นี่บอกบุคคลสำคัญหมดนะผมไม่เอามาโชว์เท่านั้นเองนะ เพราะผมไม่มีหลักฐานผมเป็นนักกฎหมายนี่เมื่อไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ ในข้อหาอย่างนี้ผมก็ไม่เอาบุคคลที่เป็นผู้หญิงคนนั้นคนนี้ ว่าเกี่ยวข้องมาเกี่ยวแต่ในทางออนไลน์นี่ลือกันหมดแต่หนังสือพิมพ์ไทยไม่มีลงเลย ข่าว ไทยอีนิว เป็น สื่อทางออนไลน์นะครับ เรื่องนี้ซีเรียสมาก ไม่พูดเลยได้ยังไงเขาจับได้ที่ไต้หวันชัดเจนว่ามันเอาเฮโรอีนยัดใส่ กล่อง สินค้าดอยคำ ภาษานี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกนะครับเพราะ YouTube นี่มักจะแบนเรื่อย ท่านอ่านเองก็แล้วกัน ส่งไปไต้หวัน นี่ลงข่าวไทยอีนิวเมื่อ 19 สิงหาคมปี 2557 หลังการรัฐประหารไม่นานครับ มีรายละเอียดหมด นะครับ ท่านไปหาดูนะครับพิมพ์อันนี้เข้าไปแล้วเจอเลยครับ พิมพ์อย่างที่ค้างจอให้ท่านเห็นเนี่ยเจอเลย ตอนช่วงนั้นข่าวฮือใหญ่มากใน ไต้หวัน จริงๆการส่งสินค้าอย่างนี้มีหลายครั้งที่ถูกจับได้ที่ไต้หวัน แต่ว่าครั้งนี้ที่มันใหญ่คือหนึ่งจำนวนมันเยอะ แล้วมันยัดใส่กล่องสินค้าของวัง ที่ชื่อว่าดอยคำนี่เป็นข่าวภาคภาษาจีน ถ้าไปหาอ่านข่าวภาคภาษาไทยก็ได้นะครับที่ผมโชว์ท่านแล้ว บุคคลเขาถ่ายรูปประกอบข่าวด้วยในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ของ ปราบปรามยาเสพติดของไต้หวันที่จับได้ แถวบนเป็น รูปของเจ้าหน้าที่ข้างล่างเป็น แถวที่เขาจับมาเรียงวางแล้วก็ถ่ายประกอบ เห็นไหมฮะ เพื่อให้ชัดเจ้าหน้าที่เขาก็ถ่ายชัดเจนอย่างนี้คือของจริงฮะ มีการจับจริง แต่ประเทศไทยข่าวนี้ไม่มีเลย จนถึงวันนี้ นอกจากข่าวหนังสือพิมพ์ไม่ลงไปหาดูวันนี้ใน Google ก็ไม่เจอครับ เนื่องจากข่าวในประเทศไทยมันห้ามลงหมดไอ้การที่ใช้วิธีการอย่างนี้อะไรที่เกี่ยวกับวังห้ามลงหมด ทำให้คนตั้งข้อสงสัยสิ ว่าเอ๊ะ สงสัยวังจะทำจริงหรือเปล่าวะ และไอ้ข่าวลือ ทำไม มกุฎราชกุมารในเวลานั้นถึงหย่ากันกับ ยายุวธิดา ในขณะที่ลูกเล็กๆ5 คน ก็มีข่าวลือว่ามีการขนยาเสพติด เข้าไปที่อังกฤษ ข่าวในประเทศไทยก็ไม่มี และต่อมาก็ตามด้วย การหย่าขาดอึกทึกคึกโคม โดยข้อหา ว่ายุวธิดามีชู้ เป็นนายทหารแก่ที่ดูแล ท่านเห็นหรือยังฮะว่าการยัดข้อหาอย่างนี้ ก็เหมือนพม่าวันนี้จะจับองซานซูจีก็บอกมีโทรศัพท์มือถือมีวิทยุมือถือไม่ได้รับอนุญาตอย่างเงี้ย ดังนั้นในประเทศไทยอะไรที่เกี่ยวกับอำนาจ สูงสุดยิ่งเป็นเผด็จการยิ่งชัด คือไม่ยอมไม่เปิดเผยไม่ได้ครับข่าวเหล่านี้ก็เลยมีแต่ความสงสัยไง ผมก็เลยเอาข่าวนี้มาให้ท่านดูว่าจนถึงวันนี้ นะครับ ยังเป็นอย่างนี้อยู่ รูปอันนี้ ขณะที่แกะกล่อง บรรจุกล่องกระดาษมีสินค้าดอยคำ ใครก็รู้จักหมดว่าดอยคำนี่เป็นสินค้าของวังครับเป็นโครงการพระราชดำริ แล้วประยุทธ์มันก็ไม่ตามจับครับ ไม่มีข่าวจนถึงวันนี้นะครับ7 ปีผ่านไป ท่านเห็นหรือยังครับ นี่คือส่วนหนึ่งของ112นะครับ112ผมถึงบอกว่าการที่เรามีกฎหมาย112คอยคุ้มครองมันก็เลยเกิดการ แอบแฝงการทุจริตหาประโยชน์ แล้วถ้าอันไหน ไปกระทบกระเทือนความรู้สึก ของวัง ก็จะตามมาด้วยควันไฟแต่ไม่เห็นไฟจะเห็นควันคือการหย่ากันกับยุวธิดา แล้วก็ยังมีข่าวลือ กับ อดีตพระชายาคนนั้นคนนี้ ก็เนี่ยครับ เป็นเพราะเราใช้กฎหมายเผด็จการ แบบสุดลิ่มทิ่มประตู จนกระทั่งสื่อก็ไม่กล้าพูดมันเกี่ยวปั๊บกูไม่พูดดีกว่า ดังนั้นใครที่อยู่ในประเทศไทยเขาถึงอยู่ในกะลา ท่านเปิดฟังรายการชมรายการของ Sunai TV แล้วก็จะขึ้นหลังจากนี้ก็จะขึ้นสุนัยแฟนคลับ วิทยุทีวีในเครือข่ายสุนัยแชนแนลเนี่ย นี่คือการเปิดกะลา และนี่คือการต่อสู้กับเผด็จการ ผมไม่ได้มาโจมตี ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งจะอธิบายให้ท่านเห็น เรื่องของทายาทที่เกิดจากยุวธิดาเป็นอย่างไร ดังนั้นวันนี้ ที่ผมจับประเด็นของ ราชวงศ์อังกฤษบักกิงแฮมเขาขายเนี่ย เพื่อจะให้เห็นรูปธรรมว่า ถ้าเราปรับปรุงเสีย ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ซะ กษัตริย์ก็จะต้อง เบาตัวขึ้น แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นปลิงแอบแฝงอยู่กับกษัตริย์ก็จะได้หาประโยชน์ไม่ได้ แต่ทำยังไงได้ วัฒนธรรมอันนี้ของเรานี่ ผู้มีอำนาจในวังนี่ ไม่พอใจกับการแค่เสนอปฏิรูปกูก็ไล่จับแล้ววันนี้ก็เห็นชัดเจนว่า อะไรที่เกี่ยวกับคณะราษฎรอะไรที่เกี่ยวกับคนเสนอการปฏิรูปนั้นมึงจะเจออย่างรุนแรงถึงขนาด สะกดรอยกันเลยนะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าอำนาจวังที่ตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศมันคุมไปหมดแล้ว นี่คือสัญญาณที่จะเจ๊งในขณะที่เราบอกโอ้โหนี่คือความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งกับความอ่อนเปราะ มันคล้ายๆกัน มันอยู่ในตัวเดียวกัน ก็เลยให้ท่านมาเห็นถึง เรื่องของ วังบักกิงแฮมเขาเสนอตัวเปิดเผยครับ ทำเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับกัญชาเพราะว่ากฎหมายเขาเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้แม้กระทั่งวังไทยทำเครื่องดื่มกัญชาก็ทำไม่ได้เพราะ เกิดทัศนคติที่อาจจะแอบแฝงไปอย่างอื่นอีกแต่ในวังอังกฤษไม่มีอะไรนี่ ถ้าเขาไปเชื่อมโยงกับการค้ายาเสพติดโอ้โหประชาชนด่า พระบิดาพระมารดาตายเลย นี่เขาเบาตัวแล้วเห็นไหม ดังนั้นข่าวนี้นำเสนอให้ท่านเห็น นี่ของ เดลิเมครับของอังกฤษ ลงข่าวกันเอิกกระเริก ซึ่งสิ่งนี้จะไม่เห็นในประเทศไทยเลยนะครับและมีโอกาสที่เป็นยากมากด้วยปัจจัยหลายอย่าง กลัวภาพลักษณ์จะเสียอย่างนี้แล้วมันก็ผมว่าเสียจริงๆครับถ้าท่านทำ ในภาวะการมี112แล้วท่านผลิต สินค้าที่เชื่อมโยงกับกัญชาขายเมื่อไหร่นี่ไปเลยรับรอง เขาก็ไม่ทำดังนั้นการอยู่ของวังก็คือ ต้องคุมอำนาจแล้วเกรงไปหมด ผมบอกอยู่สบายๆไม่ดีหรอกครับ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เถอะครับ เดี๋ยวจะเสนอไปถึง คนที่เป็นทายาทกษัตริย์และแสดงตัวคล้ายๆกษัตริย์เนี่ยฉลาดหรือโง่ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะคุยให้ท่านฟัง เดลิเมบอกว่าสุดยอดเครื่องดื่มชาผสมกัญชาเพื่อสุขภาพราคาเพียง 2.19 ปอนด์ กำลังจะออกวางตลาดแล้วที่ Queen Farm Shop 2.19 ปอนด์ก็ประมาณไม่ถึง100 บาท The Sun หนังสือพิมพ์ ที่ติดตามเรื่องวังครับ มีกลิ่นวังไม่ได้ ไม่ว่าบวกหรือลบเล็กๆน้อยๆ The Sun ตามหมด ก็กลายเป็นเสน่ห์ของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ในขณะเดียวกัน วังอังกฤษก็ไม่กระเทือน คนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแล้วแต่เธอ แต่ว่าวังไทยนี่ออกข่าวปั๊บคนเชื่อหมด เพราะอะไรเพราะคุณใช้112นี่ไง The Sun ครับ ใบกัญชาจากราชสำนักผสมเป็นเครื่องดื่มขายดิบขายดีที่ Queen Farm Shop The Mirror หนังสือพิมพ์อังกฤษอีกฉบับครับ ที่มีกลิ่นวังมาเมื่อไหร่เขาก็จะลงขายเป็นไฮไลท์ครับ ดังนั้น ที่ท่านเห็นว่าผมพูดเรื่องวังนี่ไม่ใช่ว่าแหม อยากจะมาทิ่มมาแทงไม่ใช่นะผมกำลังเสนอบรรยากาศของการปฏิรูป ที่ต่างประเทศเขาเปลี่ยนปฏิรูปไปแล้วเนี่ยเขาเบาตัวอย่างไร จะมีหนังสือพิมพ์เกาะติดก็เขาเป็นคนสำคัญอยู่แล้วนี่ครับยังไงข่าวก็ต้องเกาะติดข่าววังครับ ไม่ว่าจะโดยเปิดเผยหรือใต้ดินแต่ประเทศไทยใช้วิธีปิดกั้นข่าวมันก็เลยลงใต้ดินหมด แก้ไม่ได้ครับคนที่จะแก้ให้ก็แก้ไม่ได้เดี๋ยวจะเจอข้อหาถ้าหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆเอาข่าวใต้ดินขึ้นมาอธิบายมาโต้แย้งก็เดี๋ยวมึงก็จะเจอ112เขาก็ไม่อยากยุ่งฮะ วังก็พัง เห็นไหมฮะ เพราะคนส่วนใหญ่เชื่ออย่างนั้น มิลเลอร์เขาก็ลงรูปควีนอลิซาเบธบอกว่า ร้านควีนฟาร์ม ช็อปขายเครื่องดื่มผสมกัญชา ผสมจนหมดเกลี้ยงขายดิบขายดี หมดชั้นวางเลย Express นี่ครับ The Express นี่คือข่าวที่ ประชาชนอยากรู้ ไม่งั้นเขาจะเอาข่าวมาขายได้ ดังนั้นในระบบประชาธิปไตยระบบที่ปฏิรูปแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดธรรมชาติขึ้น ประชาชนอยากรู้อะไรข่าวก็ขาย แล้วไม่เสียหายนะครับ ไม่กระทบกระเทือนเรื่องความมั่นคงแต่เพราะเราใช้วิธีการแบบปิดกั้นหมดอะไรก็เป็นความมั่นคงหมดมันเลยกลายเป็นความ อ่อนเปราะมาก อะไรก็เรียกว่าเซนซิทีฟหมด นะฮะอ่อนไหวหมดทุกเรื่อง แล้วมนุษย์มันจะอยู่ยังไงล่ะครับ ในขณะที่มีข่าวเดี๋ยวพระองค์หญิงคนนั้นก็ไปเดินแฟชั่น พระองค์หญิงก็เอาเงินของกระทรวงพาณิชย์ไปสนับสนุน สินค้าสิริวัณวลี สนับสนุนเสร็จแล้วกำไรก็ไม่ได้มาคืนไม่ใช่เงินกู้ด้วยให้เปล่าเอ๊ะแล้วเป็นหน่วยงานเอกชน เป็นสินค้าส่วนพระองค์แล้วไปเอาเงินภาษีประชาชนมายังไงก็เล่าลือกันอย่างนี้แล้วไม่เชื่อก็ไม่ได้กับหลักฐานมันเป็นอย่างนี้ The Express ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเป็นข่าวว่าร้าน Queen Farm Shop ในพระราชวังวินเซอร์ Independent ครับ Independent หนังสือพิมพ์สำนักข่าว Independent บอกว่าร้าน Queen Farm Shop ขายเครื่องดื่มผสมกัญชายี่ห้อทริปขายหมดเกลี้ยง แหมบรรยากาศเขานี่ก็เหลือเกินนะครับ เขาก็โฆษณา เรื่องกัญชา โดยควีนแสดงบทบาทเองด้วยนะครับ เป็นผู้โฆษณาเองเลยนะครับ ตัวควีนก็แสดงเองอย่างที่ภาพที่ผมให้ท่านเห็น เอาละครับก็ให้ท่านเห็นถึงบรรยากาศสิ่งที่ขาดหายไปในประเทศไทย อยากให้พี่น้องประชาชนได้หูตาสว่างก็กดแชร์กดไลค์กันนะ